เมื่อหัวใจไม่ปล่อยวาง ความลับของจิตใจที่ยังยึดติดใครบางคน มีใครบางคนเคยเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วจากไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่กลับไม่ใช่แค่ความทรงจำ มันลึกซึ้งกว่านั้น มันยังคงรู้สึกว่าเขาอยู่ในใจเราเสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แม้เขาจะหายไปจากชีวิตประจำวันของเราโดยสมบูรณ์ แต่ในบางคืน บางช่วงเวลา เขากลับปรากฏขึ้นมา ราวกับเงาที่ไม่มีตัวตน คำถามก็คือ ทำไม 1. ความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือพลังงาน มนุษย์มักจะเข้าใจความรักว่าเป็นความรู้สึกอบอุ่น ปรารถนาดี หรือหลงใหลในใครสักคน แต่ในเชิงจิตวิญญาณ ความรักคือพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เชื่อมโยงจิตใจของคนสองคนเข้าไว้ด้วยกัน พลังงานนี้อาจไม่ได้หายไปเพียงเพราะคำว่าเลิกรา เพราะแม้คนจะจากไป ความเชื่อมโยงพลังงานนั้นยังคงอยู่ โดยเฉพาะถ้าความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างลึกซึ้ง หรือมีเหตุการณ์ทางอารมณ์รุนแรงร่วมกัน เช่น ความทุกข์ ความหวัง ความเสียใจ หรือความหวังพังทลาย บางครั้งเราอาจไม่ได้รักแค่ตัวเขา แต่เรารักตัวตนของเราตอนที่อยู่กับเขา เราผูกพันกับเวอร์ชั่นของตัวเองที่รู้สึกมีคุณค่า และสิ่งนั้นไม่ได้หายไปง่ายๆ 2. บางความสัมพันธ์คือบทเรียน ไม่ใช่ปลายทาง ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะมาเพื่อคงอยู่ บางความสัมพันธ์มาเพื่อสอนบางอย่างแก่จิตวิญญาณของเรา ความรักในแบบนี้อาจทำให้เรารู้จักความอ่อนแอของตนเอง รู้จักการให้อภัย รู้จักการยอมรับ หรือแม้กระทั่งการปล่อยวาง คนเหล่านี้อาจไม่ได้มาเพื่อรักตลอดไป แต่เขามาเพื่อให้เราเติบโต และบางครั้งจิตใจเราก็ยังวนเวียนอยู่กับพวกเขา เพราะบทเรียนนั้นยังไม่จบ 3. ความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์จะกลายเป็นห่วงโซ่ จิตใต้สำนึกของมนุษย์มีธรรมชาติอยากปิดเรื่องค้างคา เมื่อความสัมพันธ์จบลงด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เช่น ทำไมเขาทำแบบนั้น ฉันยังดีไม่พอเหรอ หรือเขาเคยรักฉันจริงไหม สมองจะย้อนกลับไปหาเงื่อนปมซ้ำๆ เพราะมันต้องการปิดจบเรื่องราว แต่บางครั้งเรื่องราวนั้นไม่มีวันจบ และเราก็ยังวนเวียนอยู่กับความคิดเหล่านั้น โดยไม่รู้ตัว 4. เสียงสะท้อนของจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่า Soul Echo ในบางกรณี ความรู้สึกที่ยังคงมีต่อใครบางคน อาจไม่ใช่เพราะเรายังรักเขา แต่เพราะเขาทำให้เราสัมผัสบางสิ่งในตัวเอง เขาทำให้เราได้เห็นด้านที่ลึกที่สุดของตัวเอง ด้านที่เราไม่เคยกล้าเผชิญ เช่น ความกลัวจะถูกทอดทิ้ง ความรู้สึกไม่เพียงพอ หรือความว่างเปล่าภายใน การที่เขาเข้ามาในชีวิต คือกระจกสะท้อนสิ่งที่เราต้องเยียวยา จึงไม่แปลกที่แม้เขาจะจากไป แต่เสียงสะท้อนของจิตวิญญาณยังคงอยู่ 5. ความรู้สึกบางอย่างยังต้องการการปล่อยผ่าน ไม่ใช่การลืม บ่อยครั้งที่เราพยายามลืมใครสักคนโดยการกดความรู้สึกลงไป แต่ในความจริงการกดทับไม่เคยช่วยอะไร มันแค่ซ่อนพลังงานเหล่านั้นไว้ใต้พรม และมันก็จะแผ่เคลื่อนออกอย่างเงียบๆเสมอมา การเยียวยาจริงๆ คือการรับรู้ว่าเรายังรู้สึก แล้วอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเต็มที่ โดยไม่ตัดสิน ร้องไห้ถ้าอยากร้อง พูดกับตัวเองตรงๆว่า ฉันยังคิดถึงเขา แล้วค่อยๆ ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นละลายหายไปด้วยความอ่อนโยน 6. เมื่อหัวใจเรียนรู้จะรักตัวเอง โดยไม่ต้องมีใคร สุดท้าย สิ่งที่เรากำลังมองหาในความรักจากคนอื่น อาจเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยมอบให้ตัวเอง เราโหยหาการยอมรับ ความเห็นคุณค่า ความมั่นคงจากใครสักคน แต่ถ้าเราหยุดไล่ตามสิ่งเหล่านั้นจากภายนอก แล้วหันกลับมารักตัวเอง ยอมรับตัวเอง มองตัวเองด้วยความอ่อนโยน เราจะไม่ต้องตามหาความรักแบบนั้นจากใครอีกเลย ความรักไม่เคยจากไป มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ ใครบางคนอาจไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไป แต่เขายังอยู่ในบทเรียนแห่งหัวใจ ในมิติที่ลึกกว่าความจำ ในมิติของการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณ เราไม่ได้ผิดที่ยังคิดถึงใครบางคน แต่เราผิดถ้าปล่อยให้ความรู้สึกนั้นกลายเป็นกรงขังตัวเอง บางครั้ง การปล่อยใครบางคนจากใจ ไม่ใช่การลืม แต่คือการรักเขาในแบบที่ไม่ต้องครอบครอง และรักตัวเองในแบบที่พร้อมเดินต่อ